สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าแมงพาท่านผู้ชมมาอัปเดตข้าวนาปีของป้าแมงหลังจากให้ปุ๋ยหมากผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะคะ เต็มๆเลยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ข้าวนาปีประจำ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ให้ปุ๋ยหมากไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็รอแค่เขาอุ้มท้อง แล้วก็ให้ ข้าวนะคะ ผลผลิตนะคะ ต่อไปนะคะ ก็มาลุ้นกันนะคะ ป้าแมงก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมเรื่อยๆนะคะ ข้าวนาปีของป้าแมงจนจบฤดูกาลนะคะ เก็บเกี่ยวค่ะ ตอนนี้ก็ให้ปุ๋ยหมากไปแล้วนะคะ อาทิตย์หนึ่งผ่านไปค่ะ ก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมก็จะประมาณนี้นะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นข้าว เป็นข้าวเหนียวนะคะ ข้าวกขหกค่ะ ข้าวเจ้าข้างบน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ไปดูข้าวเจ้าค่ะ ข้าวหอมมะลินะคะ ก็ให้ปุ๋ยหมากไปแล้วเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้าวหอมมะลิกันค่ะ ค่ะ นี่คือ เอ่อ ข้าวหอมมะลิของป้าแมงนะคะ ก็จะใส่ข้างบนนะคะ เป็นข้าวหอมมะลิค่ะ ที่ให้ท่านผู้ชมดูไปก่อนหน้านั้นเป็นข้าวเหนียวนะคะ กขหกค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นข้าวหอมมะลิค่ะ วันนี้อากาศไม่ร้อนมากนะคะ มีลมนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่ป้าแมงอัปเดตอยู่นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ข้าวเจ้าหอมมะลินะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็มารีวิวแล้วก็อัปเดตนะคะ ข้าวนาปีของป้าแมงหลังจากให้ปุ๋ยหมาก ไปหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ป้าด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ